แล้วก็ถัดมาพันเอกศิวะวางอากาศโฆษกศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติก็พูดถึงเรื่องกรณีทหารไทยละค่ะที่เหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลบริเวณด้านทิศตะวันตกของปราสาทตาควายพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ที่กัมพูชาลอบวางไว้ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าเหตุการณ์ในรายละเอียดเนี่ยมันเกิดขึ้นตอน 15:45 น.ก็ 27 สิงหาคมตามที่ระบุระหว่างทหารไทยกำลังปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามเส้นทางที่ปฏิบัติประจำวันนับเป็นเหตุการณ์ครั้งที่ 3 หลังจากฝ่ายไทยและกัมพูชาได้มีการข้อตกลงหยุดยิงร่วมกันจากที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปคือ GBC ไทยกัมพูชาที่กัวลาลัมเปอร์ หลังจากนั้นนี่เป็นครั้งที่ 3 โดยการกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้เนี่ยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดก็ออกแถลงการประณามนะคะว่าปรากฏอย่างชัดเจนเลยว่าฝ่ายกัมพูชายังคงจงใจละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาถือเป็นการลอบโจมตีกำลังพลฝ่ายไทยด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์สะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมที่มุ่งคุกคามฝ่ายไทยและลุกล้ำอาณาเขตของไทยอย่างชัดเจนศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติก็ขอประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชานะคะว่าแสดงออกถึงความไม่จริงใจเลยในการร่วมกันแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างประเทศทั้งสองเป็นอุปสรรคสำคัญในการนำไปสู่การสร้างสันติภาพในภูมิภาคนี้รวมทั้งเป็นการบั่นทอนความเชื่อมั่นต่อทุกประเด็นที่กัมพูชาเคยให้คำมั่นต่อประชาคมโลกในทุกกรอบเวทีประชุมต่างๆที่ผ่านมาคือจดหมายฉบับนี้ด่าเขมรน่ะ
อืม
ด่าเขมรว่าแกพวกคุณทั้งโลกรู้ไหมคนไทยทั้งประเทศกัมพูชาทั้งประเทศอาเซียนทั้งหมดโลกทำไมรู้ไหมว่าเมื่อวานเนี่ยทหารของเราเนี่ยนะ โดนระเบิดไปขาขาดไปแล้วอีกคนหนึ่งเป็นคนที่ 6 นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปะทะแต่เป็นรายที่
ครับ
3หลังการประชุม GBC เป็นรายที่
หลังจากมีการ
3 หลังประชุม GBC แล้วน้องต้องตัดขาหนึ่งข้างก็กัมพูชาเนี่ยละเมิดข้อตกลงทุกประการเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
13 ข้อที่ GBC หรือ 13+3 ที่ RBC คือมันไม่เคยทำอะไรเลยสักข้อหนึ่งไม่ว่าจะเป็นข้อใดก็ตามทีมันแหกกฎทุกกฎที่มีแหกข้อทุกข้อที่มีเพราะฉะนั้นมันละเมิดทุกข้อตกลงไปหมดที่มันเป็นรัฐภาคีมันไม่สนใจเลยมันแค่ไปลงนามไปเซ็นชื่อเข้าเรียน
อืม อ่า
ออตตาวาเข้าเรียนที่เจนีวาเข้าเรียนที่สหประชาชาติแต่มันไม่เรียน
แต่ไม่เรียน
นอกจากมันไม่เรียนแล้วมันยังต่อยครู
อ่า อ่า
ท่านี้เราก็ต้องฟ้องว่าไอ้กัมพูชาเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์มันมีพฤติกรรมคุกคามเกเรข่มขู่คุกคามแล้ววางระเบิดแล้วชอบยิงเพราะฉะนั้นต้องออกประณามอันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวการประณามที่ให้ประชาคมโลกได้รับรู้รับทราบว่าไอ้เขมรคบไม่ได้ คบไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นแถลงการฉะกัมพูชาชนิดที่เรียกว่าหน้าหงายแต่มันหน้าหงายไหมไม่มันหน้าด้าน
ครับ มันหน้าด้าน
มันหน้าด้าน
เออ